สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกแพรจัมโบ้ที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ แพรจัมโบ้ที่บ้านเราเนี่ยมีแปดสีนะคะ มีดอกใหญ่เจ็ดสี แล้วก็มีดอกเล็กดาวน้อยอีกหนึ่งสีค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งให้แยกสีนะคะ เวลาแยกสีเนี่ยเราตัดสีละสิบกิ่งนะคะสิบกิ่งราคายี่สิบบาท แล้วก็วันนี้ลูกค้าสเปคมาว่าขอแต่ดอกใหญ่ไม่เอาดอกเล็กดาวน้อยนะคะ แหมดอกเล็กดาวน้อยนี่ก็น่ารักนะเพื่อนๆ อ่า ดอกเอาแต่ดอกใหญ่นะคะ ไม่เอาดาวน้อยจัดให้ค่ะ ถ้าไม่เอาดาวน้อยก็เหลือเจ็ดสี เจ็ดสีก็สีละสิบกิ่งก็เจ็ดสิบกิ่งนะคะ ราคาสองร้อยสิบบาทรวมค่าส่งค่ะ ก็จะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นพิงค์มาจัมโบ้นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูเห็นไหม แล้วก็อันนี้สีขาวลายชมพูค่ะ อันนี้สีเลดี้นะคะ สีพีชนะคะ ไม่มีลายเนาะ อันนี้สีชมพูลายค่ะ นี่สีขาวนะคะ แล้วก็สีบานเย็นนะคะ นับสีครบไหม อืม มาดูกัน บานเย็นหนึ่ง ขาวสอง ชมพูลายสาม เลดี้สี่นะคะ ขาวลายชมพูห้า พิงค์มาหก แล้วก็สีชมพูเจ็ดนะคะ มีสีดาวน้อยอีกสีหนึ่ง แต่ลูกค้าไม่สั่งก็เลยไม่ได้ตัดมานะจ๊ะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เวลารับไปแล้วเราก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ สั่งซื้อแล้วเตรียมพื้นที่ปลูกในพื้นที่แดดจัดๆนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ชอบแดดจัดๆนะ อืม ชอบมากๆเลย กิ่งหนึ่งที่เราส่งให้นะคะ เพื่อนๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็สามารถนำไปเด็ดนะคะ นำไปเด็ดแล้วก็ปัก ปักห่างๆ เด็ดเป็นท่อนๆ แล้วก็ปักห่างๆ อันนี้มัดหนึ่ง มัดหนึ่งนี้คือสิบกิ่งนะคะ สีขาวสิบกิ่ง สีขาวลายชมพูสิบกิ่ง นี่แบบนี้นะคะ สีเนี่ยเลดี้สิบกิ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็สีชมพู อุ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะ สีบานเย็นก่อน บานเย็นสิบกิ่งนะคะ สีชมพูลายสิบกิ่งนะคะ แบบนี้ แล้วก็พิงมา นี่เบาๆมือหน่อย พิงมาสิบกิ่ง เนี่ย พิงมาสิบกิ่งนะคะ แล้วก็สีชมพูเฉยๆ อีกสิบกิ่ง ชมพูนี้หวานมากนะคะ เพื่อนๆ จริงๆตัดมาตั้งแต่เช้าเนี่ยก็สวยนะคะ บานสวยสะพรั่งเลย แต่คราวเนี้ยตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ แดดก็ร้อนมาก แล้วก็ลมก็พัดเนาะ ดอกก็จะมีช้ำบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆ พอเวลาเรารับไปแล้วเนี่ยสามารถนำไปปลูกต่อได้สบายมากเลยนะคะ สั่งซื้อดอกไม้นะคะ ทักกันข้อความกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Line at yung ค่ะ กดเข้าไปใน Line นะคะ แล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ใส่ Line ไอ ดี เอ่อ ใส่เครื่องหมาย at sign ก่อน แล้วก็ใส่ Y U N G ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะนะคะ หรือ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด โทรมาได้เลยค่ะ หรือไม่เพื่อนๆก็อาจจะไปติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ จำได้ไหมเอ่ย Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ ดอกไม้สวยๆจากที่บ้านเราเราโพสต์อยู่ที่ Facebook นั้นนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ แพรจัมโบ้เนี่ยเพื่อนๆอยากจะซื้อแค่สีเดียวเราก็ขายนะคะ สีหนึ่งเราขาย ยี่สิบห้า กิ่ง ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ ค่าส่งอีก ห้าสิบ บาท เป็นสีหนึ่ง ยี่สิบห้า กิ่ง ราคา หนึ่งร้อย บาทรวมค่าส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าชอบหลายๆสีแต่ว่าพื้นที่น้อยอยากจะได้จำนวนกิ่งน้อยๆก็บอกกันเข้ามาได้ค่ะนะคะ แพรจัมโบ้ครบสีเลยนะคะ แปด สี เราตัดคละสีให้ก็คือ ห้าสิบ กิ่ง ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทรวมค่าส่งนะคะ จัมโบ้คละสี ห้าสิบ กิ่ง ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทรวมค่าส่งค่ะ ถ้าสมมุติว่าต้องการให้แยกสีให้นะคะ แปด สีเราตัดสีละ สิบ กิ่งเนาะ แปด สี แปดสิบ กิ่ง ราคา สองร้อยห้า เอ่อ สองร้อยสามสิบ บาทรวมค่าส่งนะคะ โอเค ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเราได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ ฝากกดติดตามและกดแชร์รูปที่ชอบให้ด้วยนะคะ วันนี้yungลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ